คำสั่งตัวนี้ ก็จะเจอหน้าแบบนี้ครับ Indicator กดบวกเข้าไปครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือก Moving Average กดบวกเข้าไปนะครับ นี่ครับ ก็เลือกตั้งค่าช่วงเวลาที่เราต้องการ เลือกเส้น สิบสี่ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีส้มครับ นี่ครับ เลือกเป็น สาม พิกเซล สอง พิกเซล อ่ะ แล้วกดบันทึก อืม แล้วก็กลับหน้าหลักไปดูเช็คดูว่ามีขึ้นมาไหม นี่ครับมาแล้วครับ มาแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาตั้งเส้น หนึ่งร้อย ต่อ กดไปที่เดิมครับ นี่ครับ แล้วก็เลือกบวก แล้วก็เลือก moving average กดเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนช่วงเวลา เป็น หนึ่งร้อย ครับ เลือกสี ผมจะเลือกเป็นสีเขียวครับ เสร็จแล้วก็บันทึก แล้วกลับไปดูที่หน้าหลัก นี่ครับมาแล้ว เส้น หนึ่งร้อย ทำเหมือนเดิมครับ กดไปที่วงกลมแล้วก็เลือก แล้วก็เพิ่มบวก แล้วก็กดตัวนี้เหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มเป็นเส้น สองร้อย ช่วงเวลา สองร้อย สองร้อย เสร็จแล้วก็เลือก ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น สาม พิกเซลครับ เลือกเป็นสีม่วง แล้วกดบันทึก แล้วกลับไปที่หน้าหลัก อ่ะ นี่ครับมาแล้วครับทุกคน เนี่ยมาแล้ว มาแล้วนี่เส้น สิบสี่ เส้นร้อย เส้น สองร้อย นี่มาแล้ว นี่ครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ